นั่นไหนที่ผาย
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับสุ
เออไม่รู้มุมนะไอ้เชี่ยมิ
สุภเลิกอาร์
เออ
เอ็ม นะครับ เรามาเล่นเกมกับเพื่อน
นี่มึงจบคลิปแบบว่าจบแล้วคลิปจบแล้ว
เฮ้ย
ผ่านด่านเรียบร้อย
ยัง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  คือเราใช้บั๊กไม่ได้แล้วอ่ะ เออเศร้าเลยอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยตัวแล้วเว้ย
เฮ้ยมาเสร็จแล้วเว้ยประกอบรถเสร็จแล้วเว้ย
หวานเม้นแป๊บเดียวมึงประกอบเสร็จอีกอะไอ้เหี้ยกูยืนอยู่เฉยๆไอ้เหี้ยค่าอาหารค่าความหิวกูลดไปโคตรเยอะเลย
<laughs>
ส้นตีนเลย ยังไม่ทันทำเหี้ยเลยเนี่ย
ไปเตรียมออกเดินทางกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งกูยังไม่ทันทำส้นตีนเลยเนี่ย
มาแล้วโอ้โหย
เฮ้ยกูกูแทบไม่ขยับเลยอ่ะ
ได้เหรอมึงไม่ให้เอาเลยใช่ไหม
เออไม่ขยับเลยอ่ะ
มา
เออเอามาเลยอ่ะ
โอ้แล้วรถทำไมมันหนืดจังวะ
เออว่ะมันช้าๆเนาะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ยี่พี่นนท์
หนืดชิบหายเลย รถหนืดจังเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนฟ้าผ่าเนี่ยฟ้าแม่งชอบผ่าตามหลังอะเวลาขับรถ
มันจะผ่าตอนกี่เมตรนะ
เออไงมันมันชอบผ่าข้างหลังรถอ่ะกูจะตายไหมเนี่ย
ไม่น่ามั้ง
โอ้ย
โอ้ยสภาพรถ หนักจัดอะ เฮ้ย เฮ้ยชอบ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 หลังคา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 
อะไรอะฟ้าเหรอ แล้วเราเอาอะไรเราเราเอาอะไรซื้ออ่ะ
เฮ้ยดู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 
โอ้ยมิกมันให้เอาของมานี่ก่อนเฮ้ยมิกไอ้เหี้ยเครื่องนี่แรงว่ะนี่เฮ้ย เฮ้ยไอ้มิกทำไมกูหยิบได้เลยอ่ะมันต้องจ่ายตังค์ป่ะหรือว่ามันมีเส้นแดง โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยมิกโดนยิงไอ้เหี้ย กูว่า ไม่มีเส้นแดง